สวัสดีครับ ผมเอิร์ก ทีซีนะครับ วันนี้ก็ออกมาเดินเล่นกันครับผมเพิ่งกลับมาจากทัวร์ที่เบอร์ลินครับ สนุกมากๆ แล้วก็ออกมาสูดอากาศซะหน่อย มาเดินเล่นมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ กับโปรดิวเซอร์ของเอิร์กนะครับ แล้วก็ เอากีตาร์มาด้วย จะได้มาร้องเพลงเล่นกัน ร้องเพลงในอัลบั้มแล้วกันนะครับ จะได้ หายคิดถึงเมืองไทยด้วยครับผม เพลงคิดถึงเมืองไทยครับ คิดถึงเมืองไทย จากมาไกล แสนไกล ต่อให้อยู่เมืองไหน จะยังไม่ลืมถิ่นที่เคยอยู่ รสชาติเฟรนช์ฟรายจะสู้อะไรน้ำพริกปลาทู เสียงบทเพลงชินหู ก็เป็นเพลงที่ใช้ภาษาไทย คิดถึงคนไทย ที่ต่างยิ้ม ให้ กัน อยู่เมืองนอกเมืองฝัน ไม่เคยได้เจอรอยยิ้มจริงใจ พี่ป้าน้าอาเพื่อนที่จากมาจะเป็นอย่างไร โหยหารัก อุ่นใจ คิดถึงอุ่นไอ ของแม่และพ่อ น้ำตาหลั่งไหลคิดถึงเมืองไทยยิ่งหนัก คิดถึงทุกคนที่รัก ได้แต่นับวันรอ เดินทางกลับบ้านหากเมื่อไรสานฝันได้พอ วันนั้น จะขอกลับคืนสู่พื้นดินถิ่นไทย คิดถึงเมืองไทย อยากกลับไป บ้านเรา อยู่ในบ้านเมืองเขา ทำเราเหงากายจนหนาวในใจ ส่งความคิดถึงฝากผ่านบทเพลงคิดถึงเมืองไทย ฟังเพลงนี้เมื่อไร โปรดจงรู้ไว้คนไกล คิดถึง ส่งความคิดถึงฝากผ่านบทเพลงคิดถึงเมืองไทย แม้อยู่ไกล แสนไกล ยังรักเมืองไทยและยังคิดถึง
น้ำตาหลั่งไหลคิดถึงเมืองไทยยิ่งหนัก คิดถึงทุกคนที่รักได้แต่นับวันรอ